ไปอาบน้ำดีกว่าลูกอาบน้ำดีกว่าจ้า อาบน้ำจ้าอาบน้ำจ้าเอาอยู่นี่อยู่นี่อาบน้ำมันมีนี่
อ้วน
โอ้โห
อาบน้ำเด็กๆเนาะสวยเนาะ
อาบน้ำก็ลูกอาบน้ำก็
เปื่อยมันละเสือ
นี่ขนมันเหรอ
อืมเป็นบ้า
มันเข่าเลยอีเนี่ย
เป็นบ้าแล้ววันนี้
โชคยาบอกหนีอย่ามาโอนวัว
อยากอาบอีกดิ
เดี๋ยวอาบน้ำก่อน โดนโดนจะอาบให้มึงเลยพวกนี้มันเป็น
อุ้ย
มันเป็นอะไรนี่
แม่มันเป็นไอ้ยังนี่
มันเป็นยังไง
มันเป็นก่อนอยู่เนาะมันเนี่ย
เออมันเป็นนี่แหละ
นมมันมันเผาแล้ว
มันเข่าแล้วอีนี่น่ะ
มันเป็นเรื่องพ่อ
อืมเป็นไปเหมือนตัวแนว
เฮ้ย
จริงเนี่ย
มันเป็นจริงเนื้อเป็นยังไข่ตัวมันยังหยุบอยู่ตะกี้ให้หูมันไข่แบบใหญ่ๆคน
มันใหญ่
หูแบบไข่แบบใหญ่เลย
อืม
พอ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 
จับไว้จับเข้าไปไว้ โอ้ย
มันเข่าแล้วมาตัวนี้มัน
เฮ้ยน้ำโชคเฮ้ยมันเป็นบ้าที่ไปงับหัวแมวเลย
เอ้ยน้ำโชค ไปยังไม่อยู่ซื่อๆเลยแบบเนี้ยโอ้มึงนี่
มันเป็นบ้าอยู่ว่างับหัวแมวสิ
มันเป็นยังไง อาบน้ำก็ลูกอาบน้ำก่อน น้ำจึงมีแห้งขนนี่นี่ล้นหลายๆเด้อขนมัน
อยากคือพูดกับตอนเสือมันแต่ยาก
คัดขน ปุ่นมันไปตรงเยอะ
โอ้ตาย
เอาเอาน้ำมาใส่กิน
เปิดเห็นแล้ว
เสร็จแล้ว มายืนเบิ้งอย่าง มายืนย่อเย่เขาสิมันก็ติดคือกัน
บ่ต้องบ่ต้องมากวนเขา
ของตา
ตามันก็เป็นอะไรมันฟางเลยอีมันเฒ่าครับ เฒ่า ไม่สิบกว่าปีมันมันสิบสี่สิบห้าปี มันพร้อมมักท้องหนักเลยใกล้ๆกับท้องหนัก ท้องหนักสิบเจ็ดปี
อืม
ตรวจแล้ว มันมีแต่เหลนร้อนร้อนแหลกมันมัน มันเป็นรุ่นแรก เป็นหมาแม่รุ่นแรกเนี่ยแหละที่เอามาเลี้ยง
แม่
ไอ้ตีอุ่มเนาะ
อืม
บ่เลี้ยงหมาแม่บ่เลี้ยงหมาแม่ยังเอามาให้ เป็นยังไงมีแห้งบ่เบิ่งอะไรอาบน้ำด้วยน่ะ โอ้ยสามปียังไงพอเลย
อืมแม่บักเลย
อาบน้ำมันจะไม่แห้งอีหล่ะอาบน้ำไม่แห้งมันจะ มันบายกับปู มันบ่เข้า
อย่ามากวน
บักนั่นให้ที่อาบน้ำบักเต้าหู้อาบยากบักนั่น
ดูว่า
ยังบ่ถึง
เรียนใจมันมันก็เรียนหนี
อ้วนมัด
ยังบ่ถึงน้ำ ยัง
หรือ
น้ำ
ไฟ
อืม
เหยียบโดนนี่
อุ้ยเหยียบก็แม่เนี่ยมันแบนแล้วเนี่ย
มันก็แตก
เนี่ยล่ะ
แม่นเลย
มัดมัด
ไฟแช็กอยู่ไหนอ่ะ
มัดแต่เป็นเห็บ
มัด
ไปแช็กอยู่ใน
ฮะ มัดก็เป็นตัวใหญ่
อยู่เทิงเครื่องเส้นผมกว่า
เออเห็บก็ได้
เห็บมันคือมัดที่สุด
บ่เทิงในในอยู่ในหันข้าง
ว่ามันเห็บหรือมัด
เห็บ
เห็บ
เออก็ได้
อยู่ในห้อง
ก็ได้วะ
มันจะอยู่แถวโต๊ะคอมก็ยังเห็น อยู่เลย ใส่ใส่
มันเป็นยังไงอยู่ นี่ นี่ยังนี่ เห็บบ่
อืมโอ้โหว่าตายย้อนว่าไม่ไฟ
ขนมันลนเป็นขนลนหลายเลยขนลน
อยู่ไหนเฮีย
เหยียบเร็วเลยสิ
บัว
เหยียบกับว่าตายสิ
มันมาซาใจ
โอ้ยว่าตายใจ
ใครมันสิแตกบัว
เอาผ้ามาเช็ดให้มัน ผ้ามาเช็ดแล้วมันเอาน้ำจิ้มกันเนาะโอ้ยอย่าเข้าไป
อ้าว
ตัดไว้ตัว
ไปแล้ว
มันสะบัดเองลูก
เดี๋ยวไม่เอาสะบัดให้
อุ้ยบักบักเต้าหู้
ว่าบักเต้าหู้เลย
ยาก
ไม่ได้
เออมันใหม่แล้วล่ะ
เต้าหู้ เต้าหู้ไอ้
ต้องหูหนีแล้วลูก
เต้าหู้ออกมานี่แล้ว เต้าหู้
อุ้ยยกตัวให้มันเปียกเอาเอาโอ้ย
เต้าหู้ เอามันไปใส่หรอ
เหี้ย
ไปไปไป
เดี๋ยว
มาอยู่แม่มาอยู่น้ำมาแม่จับ มา
ไม่จับไม่จับ
อาอาบน้ำก็ลูกอาบน้ำก่อนมาอาบน้ำก่อนครับ เอาอันขึ้นตู้ใส่
น้ำชมชอบ
อาบน้ำก่อนครับอาบน้ำก่อนโอ้
ชอบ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 
หลานมันแห้งสุด น้ำก่อนครับ น้ำโชคหนี บักน้ำโชคอย่าได้มาบุญไหวก่อนเลยนะมาพี่ลูกนะมานะมามานะมาพี่นะมาพี่มันจะหมดเด็กของคุณ นะมานะมาอีกนะมาอีกนะมาอีกโอ้ยมันก็จะแมนบ่อยากย่างเนี่ย โอ้ยอย่าเข้าไป น้ำมาพี่หน่อยน้ำมาพี่แม่ว่าน้ำมาพี่มาพี่
น้ำชมชอบ น้ำชมชอบ
น้ำมาพี่เออ
นี่ไปกวนเขา
อาบน้ำก่อนไม่จึงไม่แห้ง
ไม่กวนเขายกกวนเขายกกวนเขายกกวนเขา
ขโมยแล้ว เห็บน่าจะ
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน
น้ำชมชอบ
ก่อนครับอาบน้ำก่อนครับ
หรือเป็นร้านเสื้อเป็นร้านศาสตร์นะครับหรือพี่น้องอยากขายก็รับซื้อให้ราคาดี
น
นะครับ ด้านหน้าด้านด้านซ้ายด้านขวาขอเชิญกันเลยกันนะครับ เอาโทรศัพท์เก่ามาขายเด้อเอาโทรศัพท์เก่ามาขายโทรศัพท์ที่มันขาดเก่าๆโทรศัพท์
เฮ้ย
ขายแล้วนะครับหรือ
มันเต็มไหม
มาสมาธิละ
มา อย่าปาไปอย่าปาไปอาบน้ำก่อนมาเร็วๆอาบน้ำก่อน
น้ำโชคน้ำโชค
เลย จับไป จับขามันเลยล่ะจับขามันเลย
อ้วนเอาน้ำน้ำมาเอาน้ำมา
ขาไปขาเป็นที่ อย่าไปหน่อยจับขา
น้ำโชคน้ำโชค ไปกวนเขาเลย ไม่ไปกวนเขา นั่งลง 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 น้ำโชค น้ำโชค นั่งลง
อย่า
นั่งลง
ไปด้วย
นั่งลง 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 นั่งลง
เตะคนเตะข้าง
มันเป็นข้าว
นั่งลง
เป็นแผล
นั่งลง
ตามมาถึงตามสิ่ง
นั่งลง
เมื่อกี้เอาเล็บจุดมาเลย
น้ำโชค
อ้าวมันมาได้รอนเยอะ โอ้ มึงสิไปใส่
ไม่โดน
ยังฮะ
นี่ว่าไปกดถ่ายคลิปอะ
อะไรอยู่
โอ้ย
โอ้ยหมาหนีจ้อย
ที่ดีที่
หมาหนีจ้อย
ลม